สกิดข่าว สิบเอ็ด เรื่องของชาวบ้านคืองานของเรา
สวัสดีครับท่านผู้ชมสกิดข่าวสิบเอ็ดนะแล้วก็ต้องขอกราบพระเดชพระคุณอย่างสูงนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมช่องสกิดข่าวสิบเอ็ดแล้วก็ช่องเครือข่ายสกิดข่าวของเราทุกช่องเลยนะครับท่านผู้ชมครับตามที่ท่านผู้ชมได้ชมคลิปในช่องสกิดข่าวสิบเอ็ดไปเมื่อวานนี้นะครับว่าขณะนี้ ผมยังอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะตำบลหนองย่างทอยอำเภอศรีเทพนะครับอยู่ที่บ้านของเชฟยันสกิดข่าวสามครับซึ่งในวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับทาง ทีมสกิดข่าวสิบเอ็ดเออไม่ใช่ทางทีมงานสกิดข่าวก็ได้มีงานจัดงานสืบสานประเพณีสงกรานต์ขึ้นที่บ้านของเชฟยันนะครับซึ่งเราก็ทำกันมาเป็นประจำทุกๆปีอยู่แล้วนะครับปีนี้ก็เป็นปีที่สี่หรือปีที่ห้าแล้วนะครับที่กิจกรรมแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาโดยตลอดนะครับโดยรับความร่วมมือจาก เอฟ ซี ในช่องสกิดข่าวสามต้องขอกราบขอบคุณอย่างสูงอีกครั้งนะครับที่ทำให้ชาวบ้านที่ตำบลหนองย่างทอยศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยได้เข้ามาร่วมพบปะสังสรรค์มาทานอาหารแล้วก็มารับของขวัญของกวากจาก เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับซึ่งเขาก็มีความสุขแล้วก็ความสนุกสนานนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับเมื่อสักครู่ผมไม่เห็นเขากำลังสนุกสนานกันนะครับด้วยการเต้นรำนะครับแล้วก็หลายๆท่านก็เต้นได้อย่างสวยสดงดงามมากมายทีเดียวนะครับผมก็เลยได้นำภาพนี้เนี่ยมาฝากท่านผู้ชมนะครับเขาจะเต้นกันเป็นอย่างไรเราไปชมคลิปนี้กันดูครับไป
แบบไหนอ่ะแบบเชฟเต้นไหม เชฟก็สอนที่แม่เต้นแบบไหน ไปร้องเพลงปังปังเชียร์กับกูเด้อเฮ้ยเชฟ เชฟพาเชฟมาดิ เต้นแบบกันนอกอ่ะ ไหวไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหว
อ่ะอันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดจบงานมาหาผมเนี่ยให้เราทำมานะจำหน้าจำตาไว้นะโอเค จำหน้าไว้นะมีเจ็ดคนนะมีเจ็ดคน อ่า จำจำหน้าไว้ เอายังไม่จบเพลงนี่หว่า เอามีแปดแล้วมีแปดแล้ว ใครใครเต้นดีได้ได้เยอะกว่าเดิมอีกครับ อ้าวนี่กี่คนเมื่อกี้คนเพิ่มหนึ่งเมื่อกี้เป็นเป็นหนึ่งเป็นแปดโอเคแปดคนนะครับ
ครับนี่แหละครับคือความสนุกสนานคือความสบายอกสบายใจนะครับคือความดีอกดีใจที่พี่น้องจังหวัดเพชรบูรณ์นะในหมู่บ้านเดียวของเชฟยันเนี่ยเขาได้รับนะครับเขามีความสนุกสนานที่ได้รับของขวัญของฝากแล้วก็มีความสุขนะที่ได้มาร่วมพบปะสังสรรค์กันก็ถือว่าเป็นการสร้างความสมัครสมานสามัคคีอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็ เอฟ ซี หลายๆท่านก็ได้ให้ความร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างดีเลยทีเดียวแล้วก็ได้ให้ความอุปการะคุณนะครับโดยการบริจาคเงินและก็บริจาคสิ่งของกันมานะครับซึ่งในช่องสกิดข่าวสามก็ได้แจ้งไปแล้วนะครับว่ามี เอฟ ซี ท่านใดบ้างนะครับที่ได้ร่วมลงทุนนะฮะในงานประเพณีวันสงกรานต์ที่ช่องสกิดข่าวสามขึ้นนะครับซึ่งก็ถือว่าปีนี้เราก็ยังประสบความสำเร็จอยู่แล้วก็อยากให้งานสืบสานประเพณีวันสงกรานต์แบบนี้ที่บ้านของเชฟยันสกิดข่าวสามเนี่ยยังมีอีกต่อๆไปนะครับเพื่อจะได้สร้างความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนในหมู่บ้านนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นช่องทางหนึ่งนะครับแล้วก็ชาวบ้านก็ได้มาร่วมรับประทานอาหารที่โรงทานได้รับแจกสิ่งของนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าขนหนูเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์ใหม่ๆต่างๆนะฮะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเขาก็ยังมีรางวัลโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่องอีกด้วยนะก็ถือว่าใครโชคดีก็ได้ไปแต่ว่าทุกคนก็มีความอิ่มเอิบและก็สบายใจกันนั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นข่าวเป็นคราวสำหรับวันนี้ที่ผมนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็แสดงความเห็นมาได้ใต้คลิปรับรองได้ว่าผมตอบทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สกิดข่าวชีวิตลาไปก่อนสวัสดีครับ